สำหรับวันนี้มาดูสินเชื่อเงินสด TTB Flash กดเงิน 10,000 บาท ดอกเบี้ยเพียงวันละ 1 บาทกว่าๆเท่านั้น จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับสินเชื่อบัตรกดเงินสด TTB Flash ให้วงเงินขั้นต่ำ 15,000 บาท และให้วงเงินสูงสุดถึง 500,000 บาท โดยจะคิดดอกเบี้ยในอัตราพิเศษเพียง 4.99% ต่อปี นานสูงสุดถึง 4 เดือน ซึ่งจะสามารถช่วยเสริมสภาพคล่องในช่วงระยะเวลาสั้นๆได้ เช่น สิ้นเดือนก่อนเงินเดือนออก หรือกดใช้เพื่อเป็นเงินสำรองฉุกเฉินยามจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมลูก ค่ารักษาพยาบาล ค่าซ่อมแซม ค่าผ่อน ค่างวดรถ หรือค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และอีกหนึ่งตัวช่วยคือเพื่อความอุ่นใจในยามฉุกเฉิน เพิ่มความสบายใจในการดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่นและไม่ติดขัด ซึ่งสินเชื่อที่มีเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นวงเงินสินเชื่อหมุนเวียน โดยผู้ถือบัตรจะได้รับบัตรพร้อมวงเงินสินเชื่อเพื่อใช้บริการโอนเงินผ่อนสบาย หรือสบายแคช โอนเงินเข้าบัญชี ชำระคืนรายเดือน หรือบริการเงินสดสั่งได้ Cash Transfer โอนเงินเข้าบัญชี ชำระคืนขั้นต่ำเพียง 3% และเบิกถอนเงินสดจากเครื่อง ATM ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทุกที่ทั่วโลก ผ่านบริการเงินสดกดทันที Cash Advance และนอกจากนี้ยังมีบริการผ่อนสบาย Smile Plan ให้ผ่อนชำระสินค้าและบริการ ซึ่งคิดอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0% สามารถใช้ 4 บริการนี้ได้สูงสุด 100% ของวงเงินบัตร ในการทำรายการทุกครั้ง วงเงินคงเหลือในบัตรจะลดลง และเมื่อชำระคืน วงเงินจะทยอยกลับคืนสู่บัตร ทำให้ผู้ถือบัตรสามารถเพิ่มความคล่องตัวทางการเงินได้ตลอดทุกที่ทุกเวลา สำหรับคุณสมบัติของผู้สมัคร กรณีพนักงานประจำจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำต่อเดือน 15,000 บาทขึ้นไป อายุระหว่าง 20-60 ปี เป็นพนักงานประจำ ทำงานสถานที่ปัจจุบันเกิน 4 เดือนขึ้นไป สำหรับกรณีเจ้าของกิจการหรือผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัว จะต้องมีรายได้ต่อเดือน 30,000 บาทขึ้นไป มีอายุระหว่าง 20-60 ปี มีอายุการทำงานหรือดำเนินกิจการที่เป็นการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ไม่น้อยกว่า 2 ปีขึ้นไป นับจากวันที่จดทะเบียนกิจการ ซึ่งจะต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยเท่านั้น มีหมายเลขโทรศัพท์พื้นฐาน และโทรศัพท์มือถือที่สามารถติดต่อได้ ผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์ และเงื่อนไขของธนาคาร สำหรับวงเงินกู้นั้น จะมีเงินกู้ขั้นต่ำอยู่ที่ 15,000 บาท และมีวงเงินกู้สูงสุดอยู่ที่ 500,000 บาท ซึ่งวงเงินนั้นจะอนุมัติให้สูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ ซึ่งกรณีผู้ที่สนใจสมัครจะต้องแนบเอกสารพร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง พร้อมกับใบสมัคร โดยสำหรับพนักงานประจำนั้นจะต้องใช้เอกสารดังต่อไปนี้ 1. สำเนาบัตรประชาชน หรือสำเนาบัตรข้าราชการ 2. สลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือน 3. สำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง 3 เดือน หรือ 6 เดือน สำหรับอาชีพที่มีรายได้ไม่แน่นอน และ 4. สำเนาหน้าแรกสมุดบัญชีธนาคารประเภทออมทรัพย์ของผู้สมัคร และสำหรับเจ้าของกิจการนั้น เอกสารที่จะต้องใช้ 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. หนังสือรับรองบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนจำกัด 3. ทะเบียนการค้า หรือหนังสือบริคณห์สนธิ ซึ่งจะต้องคัดสำเนาไม่เกิน 3 เดือนล่าสุด นับจากวันที่ออก 4. สำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง 6 เดือนของกิจการหรือของผู้กู้ และ 5. สำเนาหน้าแรกของสมุดบัญชีธนาคารประเภทออมทรัพย์ของผู้สมัคร โดยลูกค้าใหม่ที่สมัครบัตรกดเงินสด TTB Flash และได้รับอนุมัติบัตรตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 กันยายน ปี 2564 จะได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 4.99% ต่อปี นานสูงสุดถึง 4 เดือน และสำหรับผู้ที่สนใจสามารถยื่นขอสินเชื่อได้ที่เว็บไซต์ www.ttbbank.com หรือสามารถติดต่อได้ที่ TTB Contact Center เบอร์โทรศัพท์ 1428 หรือที่ธนาคาร TTB ทุกสาขาใกล้บ้านค่ะ และเพิ่มเติมสำหรับสินเชื่อธกส. Smart Cash ชำระดีมีวงเงิน เผื่อคนฉุกเฉินต้องการเงินด่วน ซึ่งให้กู้ถึง 50,000 บาท ไม่ต้องงอสินเชื่อนอกระบบ โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้ปล่อยสินเชื่อวงเงิน Smart Cash เพื่อลดค่าใช้จ่าย ผ่อนหนักเป็นเบาให้แก่ผู้ที่ผ่านคุณสมบัติ รับเงินก้อนไปใช้ในยามฉุกเฉิน เคลียร์หนี้นอกระบบ หรือค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ด้วยโครงการสินเชื่อชำระดีมีวงเงิน Smart Cash สำหรับสินเชื่อชำระดีมีวงเงิน Smart Cash นั้น จะมีเงินก้อนให้ใช้สูงสุดถึงรายละ 50,000 บาท และยืดระยะเวลาในการผ่อนชำระหนี้ได้ยาวนานถึง 12 เดือนเต็ม โดยโครงการสินเชื่อธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ได้มีการเริ่มให้บุคคลที่สนใจเข้ามากรอกรายละเอียดการสมัครสินเชื่อเงินกู้ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2566 ซึ่งจุดเด่นของสินเชื่อฉุกเฉินธกส. Smart Cash นั้น คือเป็นสินเชื่อฉุกเฉินวงเงินสูงรายละ 50,000 บาท ระยะเวลาการกู้ไม่เกิน 1 ปี คิดอัตราดอกเบี้ย MRR การคำนวณดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอก คิดอัตราดอกเบี้ยตามชั้นลูกค้า ตามลูกค้าแต่ละข้อบังคับ เบิกเงินง่าย เพราะสามารถเบิกได้ผ่านบัตร ATM และบัตรเดบิตธกส.รวมถึงมีการแจ้งเตือนเงินเข้าเงินออกทันที ผ่านระบบ SMS Alert ซึ่งสำหรับเงื่อนไขการขอสินเชื่อนั้น จะต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือ 1 ที่ดินจำนอง ไม่เกินร้อยละ 95 ของวงเงินจำนอง และ 2 บุคคล 2 คน ค้ำประกันไม่เกิน 300,000 บาท และ 3 ข้าราชการ 1 คน ค้ำประกันไม่เกิน 100,000 บาท ซึ่งกรณีจำนองสินทรัพย์ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือใช้บุคคลอย่างน้อย 2 คนในการค้ำประกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ